ใครไม่มีกำลังใจสามารถมาปรึกษาได้นะคะ
ไม่มีกำลังใจนี่ปรึกษาพี่ต้อมได้
เราให้คำปรึกษา ใช่ช่วงโควิดใครหารายได้ไม่ได้ให้มาปรึกษาที่นี่เลย ที่นี่ให้คำแนะนำแล้วก็วิธีการขาย
ที่
เราจะแนะนำทุกอย่างจนกว่าคุณจะขายได้ต่อวันอย่างน้อยต้องมีกำไร3,000 บาท แต่ก่อนนี้ขายเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้มาขายตรงนี้
ขายของกินดีกว่าไหมคะ
ดีกว่าเยอะเลย
เพราะว่ายังไงคนก็ต้องกินใช่ไหม
มัน หนึ่งเราต้องทำคุณภาพอะค่ะ
อ๋อ
ของเราสะอาดคุณภาพ รับประกันแล้วก็สะอาดอร่อยค่ะ หมูเต็มคำ ไม่มีมันไม่มีแป้ง ทานแล้วติดใจค่ะ
ทานแล้วติดใจแน่นอนนะคะ
รับรองรับรอง
ก็เศรษฐกิจตอนนี้คนก็จะซื้อของกินมากกว่าเสื้อผ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ แต่ของเราขายไม่ตกนะ
ยอดขายไม่ตกใช่ไหมคะลูกค้า
เยาวราชเนี่ยเราจะขายได้วันละ 3,000 ลูก ค่ะ
ถ้าเยาวราชนี่ขายได้วันละ 3,000 ลูก
วันละ3
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศพาเพื่อนๆมาที่ตึก SM Tower นะคะตรงนี้เป็น ช่วงหน้าตึก SM Tower ค่ะลิศพาเพื่อนๆมาร้านจีบยักษ์ใช่ไหมคะจีบยักษ์จัมโบ้นะคะเยาวราชค่ะร้านนี้เคยขายประจำอยู่ที่เยาวราชนะคะ ก็ของพี่เป็นจีบหมูใช่ไหมคะ
ค่ะหมูล้วนไม่แป้งไม่มันเลย
ขายยังไงอะคะพี่
50 บาท5 ลูก112 ลูกค่ะ
50 บาทนะคะกล่องเล็กอย่างนี้5ลูกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็100ก็12ลูกนะคะ
ใช่ค่ะ ขายส่งด้วยนะคะ
พี่ขายส่งด้วยขายเป็นสำเร็จแล้วก็เป็น
ขายเป็นขายไม่ค่ะขายเป็นแบบว่า
เนื้อหมู
ให้เอาไปต้มเอง
เป็นเนื้อหมูดิบก็ขาย
ไม่ใช่ค่ะขายเป็นจีบ
อ๋อขายเป็นจับเป็นลูกอย่างนี้แล้วเอาไปต้มเองนะคะขายยังไงอะคะพี่
ใช่ค่ะ ก็ขายส่งก็ลูกละ5 บาท
ขายส่งลูกละ5 บาท ก็อันนี้เป็นกระเทียมนะคะกระเทียมเจียว
เทียมเจียวอย่างดีนะคะของไร่ทิพย์กรอบอร่อย
แล้วก็
เราจะไม่เหม็นหืนสักครู่หนึ่ง
ของใหม่นะคะ
ของใหม่ อร่อยค่ะ
ผักนะคะผักสดๆเลย
แพงมาก โลละ160 บาท
กระเทียมเจียวโลละ160
ใช่ค่ะ
ใช้ของไร่ทิพย์นะคะเพื่อนๆ
ค่ะ ใช้น้ำมันงาอย่างดี
มีน้ำมันงาปกติถ้าพี่มีที่นี่พี่จะต้มลงที่ขายเลยใช่ไหมต้มโชว์
ต้มสดใช่ค่ะ แต่อันนี้มันจะสูตรโบราณค่ะดั้งเดิม
เป็นสูตรโบราณดั้งเดิมนะคะ
หมูล้วนไม่แป้งไม่มันทานแล้วแน่นอิ่มอร่อย
ขายมากี่ปีแล้วคะพี่
ก็ประมาณ4 ปีอะค่ะ
4 ปีแต่ว่าเป็นสูตรของสูตรโบราณนะคะ
ของเราอะค่ะ สูตรรุ่นพ่อรุ่นแม่นะ
ที่ตรงเยาวราชไม่มีที่ใช่ไหมคะไม่มีที่
ไม่มีแล้วขายดีเขาให้เราออกแล้วเขาขายเอง
ขายเองนะคะ
ใช่
ขายเองก็ได้ค่ะ
เราโรยกระเทียมเนี่ยมันจะสวย มันจะน่าทาน ก็เราก็ใส่น้ำมันงา งาเราก็ใช้อย่างดีเนาะ
น้ำมันงานะคะ
ใช้อย่างดีเราก็โรยไป มันจะหอมแล้วลูกค้าเวลาทานเขาจะติดนะคะ
เธอใช้ของคุณภาพดีนะคะ แล้วก็
พริกไทยก็ตามมือ
พริกไทยตามือ
ใช่เราใช้คุณภาพหมดเลย
ถ้าเราใช้ของคุณภาพดีเนี่ยทานอร่อยลูกค้าก็ติดนะคะ
สวัสดีค่ะ แบบไม่เอา ได้ค่ะเล็กใหญ่คะ เล็กค่ะ นะ โอเคแล้วก็แยกไปไม่เอาไป เท่าไหร่ ถ้ากล่องใหญ่จะแถม2ลูกนะคะ100
อ๋อลูกค้าบางท่านก็ไม่ทานกระเทียมมีแยกนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ ครับผม
ไม่เอากระเทียมนะคะ
สนใจอยากทำธุรกิจช่วงโควิดเนี่ย ขนมจีบที่นี่จะขายดีมากนะคะทำรายได้ต่อวันขั้นต่ำวันละ 3,000 บาท
อ๋อ
ถ้าตั้งใจทำนะคะ
โทรมาสอบถามพี่ได้
ได้ค่ะได้เรื่องได้แล้วพี่เวลาเอากลับบ้าน
ก็ถ้าใครอยากมีรายได้พิเศษนะคะ รายได้จริงๆจังๆก็โทรมาสอบถามพี่เขาได้นะคะ
รายได้เดือนละแสนหาได้ง่ายๆ
นี่พี่เขาการันตีเลยนะ
ใส่เครื่องเลยใส่เครื่องเลย
พี่จะสอนสูตรเหรอคะ หรือว่าขายแต่
ไม่ได้สอนค่ะเราขายส่ง
ขายส่งนะคะ
ใช่ เหลือยังไงก็แช่ช่องฟิตได้3 อาทิตย์3 เดือนถ้ายังไม่ต้มนะคะ จะขายดี คือ1ที่เราขายดีเพื่อคุณภาพ2รสชาติดี3เราสะอาด
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งสำคัญค่ะ แต่ถ้าใครอยากมีรายได้มาเลยช่วงโควิดที่ว่าใครขายอะไรไม่ได้ขายขนมจีบที่นี่รับประกัน อันนี้50นี่100แถม2ลูกค่ะท่าน ได้นะคะ กระแสตอบรับยังดีอยู่นะคะถ้าสินค้าตัวอื่นเนี่ยคงจะยากแต่ตอนนี้ขนมจีบที่นี่ขายดีมาก
ค่ะ พี่เขายืนยันเลยนะคะ ว่าขนมจีบขายดีนะคะ
ค่ะ ใครตกงานนี่มาได้เลย รับประกันของเหลือเราก็คืนได้นะเรากล้าประกันว่าของไม่มีเหลือแน่นอน
ไม่เสียนะคะใส่ตู้เย็นได้นานกี่วันคะอย่างนี้
ถ้าต้มแล้วได้ถึง4 อาทิตย์
4 อาทิตย์
แต่ถ้ายังไม่ต้มก็ได้ถึงประมาณ 4-5 เดือน
ใส่ช่องฟรีซไหมคะพี่
แต่ ต้องฟรีซอย่างเดียวฟรีซมันจะเก็บคุณภาพเพราะหนึ่งเราไม่มีสารบอแรก
ค่ะ
ของเราทำสดนะคะทุกวันปั้นทุกวันวันละประมาณ 10,000 ลูก
ปั้นวันละประมาณ 10,000 ลูก
ใช่
โหเพื่อนๆถ้าสนใจนะคะ อยากมีอาชีพนะคะ รายได้นะคะ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ โทรมาปรึกษาพี่เขาได้นะคะ
ค่ะ เดือนละแสนนะสบาย ไม่ได้โม้เรื่องจริง
วันนี้วันพฤหัสที่มาที่นี่ตึก SM เอลิเคยเห็นพี่วันจันทร์หรือวันอะไรนะ
ค่ะ วันแล้วแต่ค่ะเพราะบางทีถ้าเขาหยุดเราก็มาแทน
แล้วแต่นะ เพื่อนๆถ้าอยากทานขนมจีบต้มนะคะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ ว่าพี่ไปตลาดไหนบ้างเนาะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวรบกวนเบอร์โทรพี่นิดนึงค่ะ
094-669-3646 ค่ะ
094-669-3646 นะคะ ก็ถ้าพี่เขามาที่ตึก SM เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ร้านข้าวแกงต้นน้ำค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทางนี้เป็นตึก SM Tower นะคะ ตรงข้ามกับช่อง 5 นะคะ ช่อง 5 ททบ 5 ค่ะ ใกล้กับBTS สนามเป้านะคะ พี่ต้อมบอกว่าเราต้องทำของคุณภาพนะคะทำให้น่ากินนะคะ
เวลาใส่ของอย่างงก อย่ากลัวว่ามันจะไม่มีกำไรใส่เยอะไป มันไม่ใช่นะ ยิ่งใส่น้อยยิ่งทำให้ขายไม่ดีนะคะ เราต้องใส่ของให้เยอะๆให้กับลูกค้า เวลาเขาเห็นแล้วก็โอ๊ยทำไมร้านนี้กล้าให้ของ เพราะเราคุณภาพดีเราก็ให้เขาได้ไง สวัสดีค่ะ 50ค่ะ อันนี้100แถม2ลูก เอา 50ค่ะ สั่งได้เลยค่ะ จีบหมูล้วนๆเลยนะคะ ไม่แป้งไม่มัน อันนี้50นี่100แถม2ลูก เอานี้กล่องหนึ่งค่ะ ขายยังไงเนี่ย 50ครับท่าน กล่องใหญ่100นะคะ แถม2ลูกครับ ครับผม
ถ่ายติดไปได้ไหม <laughs> พี่ตำรวจติดคลิปไปได้ไหม ถ่ายเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ <laughs>
ขอบพระคุณค่ะ
เพื่อนๆให้ดูกันอีกทีนะคะ ตัวแป้งนี่จะนุ่มเลยแล้วก็
ของเราแป้งบาง
แป้งบางนุ่มนะคะ แล้วก็ไส้เต็มคำ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ครับแยกไปนะครับ50 บาทครับ
เพื่อนๆพี่ต้อมนี่เขาไม่ได้ประจำนะคะ แต่คนเห็นของแล้วซื้อไม่ได้ขาดเลยนะ
เพราะความสะอาด ความน่ากินความกล้าให้ของ ดูนะคะ
พี่ต้อมมีโรงงานอยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่ แถวซอยจรัญ12
จรัญ12ก็คือทำที่นั่นแล้วขายประจำที่ไหนอะคะมี
ขายประจำอยู่ที่สำเพ็งตรงถนนมหาจักร
สำเพ็งนะคะถนนมหาจักรวันอาทิตย์
ค่ะวันอาทิตย์นะคะทุกวันอาทิตย์ตอนเช้าถึง5 โมงเย็น
ตอนเช้าถึง5 โมงเย็นนะคะ ถนนมหาจักรสำเพ็งค่ะเพื่อนๆเจอกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
วันธรรมดาพี่ต้อมก็เวียนไปตามตลาดอะไรพวกนี้นะคะ
ตาม ซอยอารี ซอยอารีบ้าง ที่นี่บ้าง หลายที่อะค่ะท่าน้ำคลองสาน เราไปหลายจุดอะค่ะ ตลาดรวมทรัพย์อโศกคือจะเป็นลูกค้าที่มารับ
ก็
จากเราไปขาย
อ๋อรับจากพี่ไปขายอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ซื้อส่งอะ
เอาค่ะช่วยกันนะคะเราต้องรอดนะหน้าที่นี้
รอด ขายขนมจีบรอดแน่นอน
<laughs> ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศฝากร้านขนมจีบยักษ์จัมโบ้เยาวราชเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะพี่คะขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไป
เบอร์โทรที่เมื่อกี้ให้ในคลิปใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
เดี๋ยวลิศขึ้นเบอร์ไว้ในคลิปวิดีโอเลยนะคะ
ได้ ได้
เผื่อใคร ตกงานหรืออะไรช่วงนี้นะคะ
ใช่ ช่วงนี้
ขายขนมจีบนะคะ
ขายดีมาก ขายแบบไม่ทันเลย
ของพี่มี สิทธิ์อะไรไหมคะใช้แอปอะไรได้ไหม
ไม่รับเลย
ไม่แอปด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าขายคนเดียวด้วยนะ
ของเราขายแบบไม่แอปนะคะ เรายังขายดี เรามั่นใจไม่ต้องแอปเลย ใครๆก็ซื้อ
มั่นใจไม่ต้องแอปนะคะเพื่อนๆ
ไม่ต้องแอปเลยค่ะ ไม่มีแอปก็ขายดีค่ะ